เริ่มจากป้าย ภูเรือ เดี๋ยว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  ภูเรืออีกสี่สิบเอ็ดกิโล เออเลยเก้าสิบกิโล จากนี้ไป อืม
จากนี้ไปภูเรือสี่สิบเอ็ด
พี่น้อง สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ด
บ่
จากนี้ไปฮอดเมืองเลย เก้าสิบกิโล อืม เก้าสิบกิโล อ่า
อืมสร้างว่าแต่
เออ ซ้ำกันแหละกับเมืองเลยมาดิ
โอ้
โอ้เมืองเลยมาดิก็เก้าสิบกิโลคือกัน
เมืองเลยมาหมองนี้กับหมองนี้ไปเมืองเลยซ้ำกัน
เออ เออซ้ำกันเลย
โอ
บ่ผิด้
ยน้อง
อืมป้าดมาคิวเถอะมาเก่งเถอะ อืมทั้งนานี่เป็น เขาเลย
สมสมซื้อว่าผู้เฒ่าอีหลีเนาะเว้าอิหยังเว้าคิ้วคักคิ้วแน่
อืม อืมว้ายผู้เฒ่าเกือบอาบน้ำร้อนมาก่อนก็
อื
อืม
มเว้าหยังถืกหมด
อืม
วันที่สามสิบเอ็ดธันวานี่เป็นมื้อสิ้นปีแม่นบ่
คือ สิ้นปีหกสี่
นั่นน่ะเห็นบ่
เออ
แล้วเว้าถืกอีหลี
ออกจากหันไปหันขึ้นหนึ่งมกรา
เป็นปีใหม่เลย
เป็นปีใหม่เลย
โอ้
เออ หลังจากที่พ่อเชลีหกสิบเอ็ดปีเนี่ย
บ่ผิดแม่นบ่
เออจากหันไปอีกเอาเจ็ดสิบเอ็ดปี
เออ
จากหันไปอีก จากวันที่หนึ่งมกราไปหันเป็นเจ็ดสิบสองทันทีที่บาท
ได้เจ็ดสิบสองเลย
เออเจ็ดสิบสองเลยเออ
สิขึ้นมาได้เจ็ดสิบเป็นไปบ่ได้
เออ เป็นไปบ่ได้
โอ้
เป็นตะเกิดอยู่นี่
เงึดแล้ว
เออจากพ่อเชลีเนี่ยแต่สมัยอายุยี่สิบสามสิบเนี่ยเป็นบ้าครั้งนี้แล้ว
ตอนนั้นน่ะ
เออ
ตอนอายุได้ยี่สิบอ่ะ
เออเป็นเบ้าตัว
โอ้
เฮ็ดหยังกับอะไรแข็งขันตัว
โอ้ซองไปทั้งนาให้แน่ซองไปทั้งนาแน่พูดนะคนทางป่า
ไม่ยังอ่ะ เออชอบไปทางไหนบุ้ย
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
ทาง ซื้อแต่ว่าหัน เป็นเนินเนาะ
โอ้คืนนี้เอาลงมาเนี่ยคืน
เขา เออขึ้นขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้น
ลง พูดอ่ะ
เออเออ
อุ้ย
อืม
โอ้โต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 
โทษโทษ
มา
เออ อันกาวาวิทักนาเนี่ยคือภูเขาเนี่ยอะไร
ดี
เออเขาเขาลุกลึกอีกตั้งหาก อืม
โอ้โห
นั่นอยู่นี่เขาอยู่นี่หุบเขา อืม
ลงแล้วก็โค้ง
เออ
ทั้งลงทั้งโค้ง
เออเห็นบ่
พี่น้องเอ้ย
เออ มึงดู สิเสียข่อยบ่ ข่อยบอกเจ้าเลย
บอกว่า
อืม บ่ติดท่าท่านงอเนี่ยงองอมันบ่บ่ทางงอบ่
งอ
งอนานแม่นแปลเป็นพวกข่อยบ่
โอ้แม่นอีหลีว่ะ
เออทางนี้ตรงนี้ทางสิงอ งอไปทางซ้ายจักหน่อย
ขึ้นหม้อพร้อมพุ่นแล้ว
อืมขึ้นงอพร้อม
พูดนะ
ขึ้นเนินพร้อม
เฮ้ย
โอ้ เอ้ยอยากไปยางมึงได้ว่ากลางคืนดิเนาะสิหนาวจ่อยจ่อยจะรอแถวเด้
โอ้ที่กล้าย่างอยู่บ่พอ
ฮะ
สิสิว่า ย่านแนวจังใดจังหนึ่งติ
เออย่างไปย่างไป
อันยืนแกล้งหูวาบวาบอยู่สิเฮ็ดจังได
เออเออ ฟังเสียงหันใจ
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
อันนี้ทักง้ออีกหรือเปล่านี่
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ยเออ
ง้ออีกแล้ว ง้ออีกแล้วง้ออีกแล้ว งานทักง้ออีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
โอ้บางอย่างหนึ่งก็ภูมิใจเจ้าของอยู่ดอก
ภูมิใจยัง
เอาไม่ได้ยังเนี่ย
ฮะ
อีหยังนี่คือรถต่ำออกมาจังซี่
โอ้ยรถชนตัวเดียว
เอา
รถชนข้างถนน
บางตอนเขาไปคือบ่ทันได้นั่น
อืม
บ่ทันได้ห้าง
เออว่าได้ชนมันก็มาชนเมื่อคืนนี่มั้ง
โอ้ยเลยหลงความเว้าสัมว่าสิว่าหยังบ่ว่าไงโอ้คิดเบิ่งอย่างหนึงก็
อืม อืม อืม
ภูมิใจเจ้าของอยู่ดอกเว้ยซั่นดอก
เออ ภูมิใจกันไหน
ภูมิใจตัวเฒ่าใกล้สิตายแล้วยังมาขับรถเป็นใต้ปลายภูเขาแนวๆอยู่พี่แหม
อืม ที่ตายที่บ่นอนอยู่บ้านที่
บ่เฒ่าปานนี้ก็ยังขับได้อยู่ซั่นดอกเพียเพียอยู่เทิงปลายเขาเพีย
เอ อ เออ
นี่หยังในข้างหน้าคือหมาแท้
ใช่ล่ะ
นั่นน่ะคนต้นไหม
คนขี่มอเตอร์ไซค์บุญแล้ว
ว่ามันหมา
เออ
หมาก็มีนั่นเด้แหละน้องคน
เออเออมาแล้วทุกคนโอ้เด็กตัวเด็กคือบอกมันขี่น้ำดอก
หมาภูเขา
เห็นว่ามัน <laughs> เห็นว่ามันบริสุทธิ์น้ำกระไรก็บอกให้มันขี่น้ำเนาะ
หมาภูเขา
มันแล้วน้ำก้นดอก อืม เห็นว่าหมาบริหารกันส่งงดซอยไก่มันขี่น้ำเนี้ย เห็นว่าก็ได้ ตรวจทราบมันมันก็เมื่อยคือกันเด้อ
เฮ้ยพ่ออีแม่ ที่แรกก็ย่านอยู่ดอกครับแต่ว่าบัดนี้บัดบัดบัดมาแล้ว
ญาติจัง อืม
เทื่อที่สองที่สามแล้วก็เลยก็เลยสีลึงลึงหน่อยสีลึงลึง
อืม อืม อืม
สีลึงลึงจังหน่อยสี
เออ
ที่แรกนี่ย่านคัก
เออ
ย่าน ย่านคักย่านจนเหี่ยวแตกไปละแต่ว่าบัดนี้สีลึงลึงอยู่บัดนี้
เออ เขาว่าตาม ตามเขาโบราณมาเนี่ยพูดว่าพุ่นละ หมาลึกมัด
<laughs> สีลึงๆอยู่ครับนี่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 คือตอนนี้กับย่านปานใดก็ก็ถึงสิถึงสีโค้งสีสั้นจังใดก็โอเคก็คอยไปอยู่ก็ก็ระมัดระวัง
เอ อ เออ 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 คือ เออ กูจักอยู่
ครับ
อันนี้ทักน้อยๆเดี๋ยวไปทักขึ้นเช็คว่า
ขึ้นวัดขึ้นวัดทางขึ้นวัดขึ้นวัดครับ
ขึ้นวัดบ่อน อันนี้ขึ้นวัด วัดยังบุเนี่ย
วัดจันทิโมทาราม
โอ้